ไอ้ส่วน
เออ
พาข่อยมาไผเอาลงมาลงมาเลย
เอา
ฮอนแล้วฮอนแล้ว
ไม่มาหากำนันตัว
อู้
มาหากำนัน
มันแม่นแนวบ่
โอ้กับแม่นแนวตัวกำนันบ้านข่อยเนาะ
เดี๋ยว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 มีเรื่องมีเล่าวอย่างมาบานกำนันตัวนี้
มันมีเลี้ยงมีข้าวเสีย
เป็นหยังคือฮอดขึ้นบ้านกำนันปานนี้เหตุหยังเด้อ
ฮะ
บ่แม่นจังซั่นเดิ
มาจากไหน
เพิ่นปิดหมอลำดังเขา
โอ้ยเออว่าจะสิได้ไหมมาบ้านกำนันคนละต้อง
หมอลำดังในอดีตมาเถอะ
ไว้หมอลำดังในอดีตหมอลำหมู่เบิ่มประจักษ์ศิลป์ผู้ตัว
โอ้โอ้เปิดมาจากซินคอนเสิร์ตเออเขาก็ได้ยิน
เอ
ได้ยิน
อเบิ่
อยู่เออ
ชื่ออยู่
มประจักษ์ศิลป์อินคอนเสิร์ต
เอามามา
เพิ่น
มา
ผู้ตัวเราอยู่บ่
ที่อยู่บ้านบ่ล่ะได้นัดกัน
เออ
พ่อกำนัน
ที่ทำการกำนันครับ
อยู่บ่
หุ่นหุ่นอยู่อยู่อยู่
โอ้โอ้อยู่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 
บ่ได้ตัวได้พี่น้องครับนี่ ที่ทำการกำนันบ้านคอ
กำลังเฮ็ดหยังอยู่
โอ้
เออป้า
สวัสดีครับ
ดู
ไอ้เบิ้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วุ่น โอ้คักแต่ว่า โอ้ไป
ป้าป้ายคือจังขายใส่กรอกเนาะ
วายมิวสิกอยู่มิวสิกอยู่นี่
ว่าจิเออ
ห้างหุ้นส่วนจำกัด
โอ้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 ป้ายอันป้ายอันขายชื่อ
ไปมา
พีจี
ชื่อเขา
โอ
มิวสิ
แม่ซุ่ม
้ไปสิ
ก
เกียก
เขาเอาห้างคุณส่วน
เออซุ่มเกียกอันเขาปิดไปนะ
จำกัดขอนแก่น
โอ้โอ้อยู่พอดี
พีเจ นะครับครับไอ้เบิ้มครับสวัสดีครับ
ครับครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ โอ้เดี๋ยวมายามแล้วครับพี่น้องครับ
ครับครับมาดีเด้อพ่อกำนันมาดีเจ้าสองไม่นะตอบมาดีเด้อพ่อเด้อคร
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้เดี๋ยวไทยก็เพิ่นกำลังเฮ็ด
ับ
ใครอยู่มามาพวกมันกำนันมันหาไง
ต้อง เออ
เออขั้นไปหาบ้านสมอลำธรรมดา
เอานั่งนั่งนั่ง
เอานั่งก่อน
นี่บ่บ่
อืม
ไปหาผู้ช่วยนี่หายากดูเด้
หาไงเด้ แมน
ไปยัง
เขาเจ้าบ่เขียนชื่อไว้ดิ
บ่เปียง
เอ้าผู้ช่วยอยู่ไสสิไปเขียนชื่อว่าบ้านผู้ช่วยบ่มีดิ
บ่
เอาสังเกตเบิ่งนะมีแต่ผู้ผู้ใหญ่บ้านกับบ้านกำนันเด้
บ่เออ
บ้านผู้ช่วยบ่ใครเห็นเด้
เออเออเออ
มีอยู่ห่างบ่เขียน
มีลงมาเขียน
เออเออเอาเอาเอา
อ๋อ
เออ
มามาให้เรารายงานตัวรายงานตัวรายงานตัวตัวว่าเป็นไผจะได้ได้มาบ่นี่
ครับครับ เอา
หืม
ป้านี่ติคุณพ่อเบิ่มไปจักศิล
เบิ่มบ่นี่เบิ่มบ่นี่อึ้งลึงเลย
บื้อบึ้มมันแล้วบ่แมันเบิ่มเด้อบึ้ม
เบิ่ม เบิ่มเบิ่มเบิ่ม
ไงดิ
ใจ
ผู้ใหญ่ใหญ่ก็มูที่สุดเลย
เออ
กำนันนี่ว่าเข้าใจ
เออ
คนก็ใหญ่
เออ
เออเดี๋ยวนี้เรื่องกว่าล่ำบ่ครับ
ก็บ่บ่ลืมแหล้วลืมจั่งใดแนวมัก
ป๊า ดเราบ่ลืมพะนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นเป็นลำเพื่อนหรือลำแบบไหน
อืม
ก็ลำ
ละหมาดได้
ลำ
วาดวาด
เป็นเรื่องต่อก่อนบ่หรือจัง
สังสังวาดแบบ
ลำแบบลำเพลินก็ได้ลำ
ได
อืม
ขอนแก่นก็ได้
เอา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 คนแค้นจักหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวให้เขาเราไปเบิ่งภาพไปเบิ่งเฮียนเฮงซ่านก่อนไหมภาพในอดีตไหม
ฮะ โอ้เจ้ โอ้ไปเบิ่งจังไหน
อะไร เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาแนะนำเนี่ยเป็นผู้ใดเนี่ยปุ่นฝ่ายเออปุ่น
ไปไปไปเบิ่งไปเบิ่งนี่แหละ
โอ้ไปเบิ่งไปเบิ่งไป
ให้เราแนะนำเนี่ย
เนี่ยสมัยสมัยตะกี้ก็ตั้งวงนี่แหล้วเบิ่มประจักษ์ศิลป์
เออ นี่ครับพี่
ป้
คอนเสิร์ต
น้องครับ
านี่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 
แมนแล้วครับ
เบิ่มเบิ่มประจักษ์ศิลป์อินคอนเสิร์ต
เบิ่มประสินอินคอนเสิร์ต
วันนี้พูนทั้งพูนเป็นทั้งพูนเป็นผู้ใดทั้งพูน
โอ
อันนี้ก็สิ้เป็นกลุ่มหมอลำทีมงานก็
กลุ่มหมอลำทีมงาน
โอ้ผมหมอลำชิคครับพี่น้อง
อ่ากลุ่มทีมงานหมอลำ
ไอ้
โอ้
ไอ้อันนี้อันนาเขียนเขียนนี่พระเอกหรือนางเอก
พุ่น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 เฮ้ยพุ่นเพี้ยวขนาด
ไหไหอ่ะ
นี่นี่นี่
เอ้าเป็นผู้ยังเสียเสีย้
เฮ ยพุ่นนี่สมาร์ทครับ
เอาคือหุ่นคักเนี่ยเถอะวะ
ตอนนั้นบ่ตอนนั้นบ่ทันเป็นกำนัน
เอ
ตอนนั้นบ่เคยเป็นกำนันดิ
อ เออ
อันนี้ก็เป็นกลุ่ม
กลุ่มตลกเนาะ
กลุ่มตลกไปซะแล้วกลุ่มพระเอกนางเอกที่ว่าไปก็ได้นะ
โอ้พี่น้อง นางเอกนางเอกเพิ่น โอ้ครับ
อันพระเอกนี่ยังบ่ครับเดี๋ยวนี้
นั่งอยู่ท่านตายหรอก
อยู่บ้านใดล่ะครับ
อยู่บ้านแดงน้อย
เอาไปวัดแดงหน่อยเฮา
บ้านแดงน้อย
วัดแดงหน่อยนี่
โอ้
โอ้คุณครับพี่น้องครับนี่เพิ่นลงไว้เออทีมงาน
คนละคนละคนละ
นี่พระเอกหนุ่มรูปหล่อตัวลุยสุริยาเนี่ย
อืม
ฉายาเพิ่นแต่ว่าตอนนี้เพิ่นไปเฮ็ดธุรกิจหยังอยู่
อืม
โดนโดนมาได้แล้วครับที่บ่ได้นั่นกันเดี๋ยวนี้
ว่าตอนนี้ ตอนนี้บ่ได้
กับทีมงาน
อืม
กับทีมงานบ่
ฟ้าใจน้ำกันกับทักษิณพุ่นติ
ว้ายบ่ว่างพุ่นนะครับอืมเพิ่น
บ่ได้มา ไปมาเหมือนแล้วละ
เอิ้น
ไปฮอดดูไบพุ่นแล้ว
ที่กำนันห่างคนซ้อนครับ ไอ้ห่างคนซ้อนนี่คือหยัง
ห้างขึ้นส่วนก็คือเป็นเฮ็ดห้างขึ้นมาเพื่อผลิตเทปซีดี
บุญ
ขายสมัย
โอ้
เอ่อเริ่มตั้งวงใหม่ๆพุ่นแหล้ว
พวกขายเทปซีดีเนาะเขาต้องมีมีมีเด้ไอ้สวน
ครับขายเทป
โอ
บ่มีเขาให้แผ่นขายดิ
้
อืมเฮ็ดกัน
เอา
เขาเขาสิบ่บ่บ่รับซื้อเลย
บ่ได้ อืม
เจ้าต้องมีห่างหุ้นส่วนแต่จะเอาแผ่นไปส่งเขาได้
แม่นต้องมีครับ
มันต้องมีที่ไปที่มา
โอ
เออเขา
เออ
้
ย่านเขากอบเพลงมึง
ตอนนั้นสิอันอัดคือคอยไปขายของก็
ใช่
อันนั้นใต้ดิน
อันนั้นใต้ดินบ่
เออ เขาย่านใต้ดินหน้าห้าน
อัดไรเขียน
อะไรกันหมอลำอาปากจุโลอยู่หมอลำบ่มีขายไอ้สวนมีแผ่นขาย
เออ
เออ
คือพ่ออันเอาวันนั้นไปขายอยู่ฮ่องกงกันแล้ว
เออ
เออ เว้ย ได้เงินยอดอยู่ดีได้ค่าเครื่องกลับบ้านยอดบนดีเออ
เออ ก็นั่นแหละเพราะของไอ้ส่วนนี่หลายหลายนิดนึง
รับสามรับแล้วเอาสามสิบคอยไปขายร้อยเนาะ
อืม
เออเออ
ได้เจ็ดสิบบาทพุ่น
ไว้ก็เหมือนกันเลยก็เหมือนผู้เจียวผู้เจียวแล้วเฮ็ดบ่ทัน
เออ ทุกมื้อนี่ถามหาไอ้แผ่นไอ้นั่นน่ะ memory แล้วผู้เฒ่ามันไปเสียฟังเออมีรายแค่นั้น
เอาข่อยอยู่หน้าข่อยเฮ็ดเจ้าเว้า
เออ
อันข่อยได้เว้าสู่เจ้าฟังบ่
มา
ข่อยเก็บไว้น่ะ
เออ
แผ่นดินอ่ะ
memory
เออแผ่นนี่แหละแผ่นดินแผ่น
เออ
อ๋อ
หยัง
เป็นที่ดี
เอามาดิ
แผ่นที่ดี
ลอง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 มาหมอลำเก่าแท้มา
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยน เสียงโยนโยนฟ้าห้องสั่งเด้อละนัง
โอ้ยพอกันนั่นลุกขึ้นซะลุกขึ้นลุกขึ้น
แล้วบัดนี้ฟังเสียงฟ้าห้องสั่งเสียงตึงพุ่นตึงพี่เฮหมอลำกินออดน้อง
โอ้
อยากเห็นหน้า
มาทั้งพี่นะมันจะค่อยเห็นนั่นทั้งพี่นำเออเนี่ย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 มันค่อยเห็นนั่งนี่ดีละพอจะไป
เออ
เอ้ยทำไมเอ้ยหนังจม
นั่งนี่ละ
เออ
ยังอยู่หันแล้ว
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องยนต์เสียงโยนโยนฟ้าห้องสั่งเด้อละนะแล้วบัดนี้ฟังเสียงฟ้าห้องสั่งเสียงตึงพุ่นตึงพี่เฮียมาลำกินอดน้อง อยากเห็นนาง อยู่ผู้เดียว อยากเห็นนางอยู่ผู้เดียวเออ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 เอลาลาเนี่ยลาลาเอาเอาซ้ำนี่ละ
อืม
เออ
มันบ่มันบ่ค่อยได้
เสียงจังไหนไม่แห้งมาทังแห้งคักแต่
มันบ่ค่อยได้ฟังได้จำปานใดได้ซุมื้อนี้
วันลำโพงสิบแปดหลอด
เว้
สิบแปดหลอดเลย
ย ได้ได้ได้ข่าวว่าเราเฮ็ดช่อง YouTube ไหมดิเออเฮ็ดช่องหยังครับ
ตอนนี้กำลังสิเฮ็ดช่อง YouTube ใหม่คือช่องเบิ้มประจักษ์ศิลป์อิงอินคอนเสิร์ตตามชื่อหม้อลำเก่า
โอ เอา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 งานเก่ามาลง
เอางานเก่ามาลง
งานผลงานเพลงตัวเพิ่น
ครับผลงานเพลง
โอ้
เฮ็ดไว้จักชุดเกาะ
โอ้
หลาย ๆ ผลงานเพลงประมาณสี่ห้าผลงาน
โอ้โอ้โอ้บ่ได้
ปู๊ย
ชุดนะครับชุดบ่แม่นเพลงเลย
จุดบ่แม่นบ่แม่น 15 เพลงเพลงนี่10กว่าห้า
ฝาก
มีปัญหาผลงาน
พันชุด
ฝากผลงานอันเก่ามาเฮ็ดใหม่เนี่ย
ชุด
เออมีมี
ฝากพี่น้องที่
ผลงาน
ก่อนไหนเนี่ย
ติดตามเนี่ย
ผลงานชุดใหม่ชุดเก่ามาเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่แล้วนี่ก็คือชุดอ้อยควายคิว
อืม เออจะได้ถ่ายใหม่
ชุดอ้อยควายคิว
โอ
อ้อ้ยเอาขึ้นขึ้นดูอ้อยคิดมันลองมาจังได
ถ่ายใหม่ อ้อยควายคิว
อืม
พวกกับผมมาขายอ้อย มานั่งคอยนอนคอยพอรถอ้อยมันแน่นอ่าง
อืม
บางคนยืนบางคนนั่งอนิจจังมานั่งทอ รอลงอ้อยเขาปล่อยคิว
โอ้
รถบางคันแล่นเลี้ยวเลี้ยวเข้าสู่โรงงานทรมานแท้เดนอ มานั่งรอถ้าลง
เอ
อ้อ
อ
อื
นั่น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 โอ
ย
ม
หัว้ใจงอยอ้อยอ้อยอ้อยคอยคิว
อ้า
อิ่มอิ่มหิวหิวรอคิว เขาสั่งให้ลง
อืม
มันบ่ถือกันว่ะ
มันมาถือกันมันหยอดมาถือ
เออ
เนี่ย
กันเลย
มันคนละที่ซื่อๆแค่นั้นเออเออ
คนละที่
มันโอเคเราต้องต้องไปติดตามเบิ่ง
ครับต้องติดตามเมืองในช่อง YouTube ของ
ช่องทูบ
ที่มันสมบูรณ์แล้ว
เบิ่มประจักษ์ศิลป์อินคอนเสิร์ต
แมนครับ
อ่า
ครับผมมันนี่ฝากซื้อฝากเสียงนะเด้อพี่ชายไง
ศิลปินก็คือศิลปิน ศิลปินเบิ่มพลานชัย
เอ่อเบิ้มพลัน
อืม
เบิ่มพลานชัย
ชัยหรือเบิ้มประจักษ์ศิลป์ละกะจำนงลือชาครับ
จำนงลือชา
อืม
ลาสวนแนวซิ่ง คือเก่าคือเดิมล่ะครับเมื่อนี้อยู่บ้านกำนันเด้อบนบ้านพยาบาลเด้
อืม แค่ขนาด
หมอลำดังคืนบ้านกำนัน
พูดแล้ว
เออเออ เอาคลิปนี้ได้พี่แล้วน้อง
ครับคลิปนี้ละพี่ละน้องคลิปต่อไปถ้าจอบเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อโฆษณาเบิ่งให้จบเด้อคลิปนี้สวัสดีคร
ครัับ
บ
สวัสดีครับผม